สามบาทสี่บาทสามบาทกว่าบาท
ใช่แต่ถ้าไปจ้างเขาอะเข็มละสิบบาทน้ำยาต่างหาก
ทำเองทำเองนี่ทำเอง
นี่ทำเอง
ชิ้นมูลห้าสิบ
เอ้ยเข็มอะไร
ไม่ใช่ค่าเข็มนะค่าฝังต้นเข็มละ
ฝัง ฝังฝังเราเป็นจ้างจาก
ใช่ใช่เขารวมเลย
อ๋อเขาลอง
ฝังทั้งเข็มให้
ทำยา
ห้าสิบ
กี่
อ่
ใช่
กี่กี่เข็มนะคะกี่เข็มอะ
าทำยา
ห้าสิบบาท
ต้นหนึ่งกี่เข็ม
เข็ม
โอ้ทำไมแพงแท้
เข็มละห้าสิบเลยเหรอ
ใช่
โอ้ป้าโอ้
เขาเจาะเขามีน้ำยา
ป้าเดี๋ยวเราเราไปอยู่นั่นสักเดือนดีกว่า
เอ็มมันก็เอาแทนมัน
รับจ็อบดีกว่าเพราะว่าเนี่ยถ้าเราทำเองอะต้นหนึ่งประมาณสี่บาทเองนะ
เอาเอาตีพูด ใช่เป็นเป็นปลาเป็นปลาเลย
เนี่ยต้นทุนสี่บาท
เป็นเป็นเนี่ย
รวมยาไหม
ฝังรวมยารวมอะไร
นี่นี่บอกเขาใส่อะไรบ้างดีกว่าเพื่อได้แบบไปทำแต่จริงๆ
แล้วมันก็จะมีกรดฟอนิกน้ำกลั่น
ใช่
เออ
ใช่
แค่นั้นแหละก็
แค่นั้นแหละ
อ่านใช่ใช่
รู้อยู่ค่ะ
ราคาใช่
แต่เราไม่รู้วิธีการเจาะไง
นี่นี่เดี๋ยว นั้นต้องถามว่าเจาะยังไงเออ
เราไม่รู้วิธีการ
อ๋อ
เออ
ก็ สว่านอ่ะ
เรารู้อยู่ว่าสว่านค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราต้อง
เจาะแนวไหน
อ๋อลากตรงไหน
เราค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่นี่
ไอ้เดี๋ยว
จง
องศาประมาณกี่องศา
เนี่ย
เออ
ประมาณ
คนนี้เขาเป็นคนเจาะหนูเป็นคนฝังเข็มค่ะ
นี่นี่ ลองดู
มองดูตามหลาก มองดูหลากเลยนะหลากลักษณะเราจะเน้นหลากก่อนเพื่อเขาไปให้มันซึมเข้าไปหลากรักษาพวกไอ้โรค เกี่ยวกับพวกโคนเน่าคอดินต้องฝังที่หลาก ถ้าเขามารับจ้างฝังก็จะฝังตามนี้
เขาจะฝังที่นี่ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เราจะฟังที่ลำต้น
อ่า
เพราะว่ามัน
ใช่
อ่าไม่เป็นไรง่ายง่ายอยู่ปวดหลัง
เร็ว
มือระดับเอวเจาะง่าย
เจาะจุดจุด
เร็ว
แต่เราต้องอย่างนี้
ต้องนั่งไงเสีย
นี่
เมื่อยไอ้กระดานคือคนไหลยา
เวลาเมื่อยค่ะ สุดยอดเลย
มันจะเมื่อยปวดขาปวดอะไรแต่ถ้าเป็นคนมารับจ้างฝังง่ายๆคนระดับเอวก็
เราหลับเอวใช่ค่ะ
สวรรค์หยัดเลย
เพราะ
อ่าอ่า
แค่นั้นเอง
ว่าครั้งครั้งแรกเคยทำใช้เขา
แต่เราถ้าเราเจาะเองเราทำเองเราทำทีหลัง
อันไหนอันไหนมันได้ผลมากกว่ากัน
อ่า
ที่ผมทำมาผมว่าอันดับทีหลังได้ผลมากกว่าเพราะอย่างน้อยๆคนเราก็จะได้ดูเรื่องโรคร้าตามข้อดินด้วย
อ่า
สว่านนี่รู้ใหญ่ไหมครับ
รากเป็นฝังอันนั้นใช่ไหมคะสว่านปกติอะค่ะเหมือนที่เจาะ
ใช่ แต่นี่คือฝังฝังที่ฝังที่บาที่ฝัง
ไอเนี่ย
กี่มิลครับ
ฝังไม่ได้เป็นนะ
ต้องหาไว้เพราะว่ามันจะมีเจาะ
ฝังเชิง รักษา
ขา
ของไอ้นี่โดยเฉพาะเลย
ป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกันอ่าไม่ได้เป็นนะ
ใช่
ถ้าเป็นก็ฝังรอบแผล
อืม
ใช่คือกันเขาไว้
ค่ะ
อ่า
ฝังฝัง
อ่า
ครับครับ
รอบแผลแล้วต้องทายาด้วย
ละครั้งใช่ไหมเก็บผลผลิตแล้วก็ฝังใช่ไหมคะ
ครับครับ
ปีละครั้งใช่ไหมคะหรือ
ค่ะปีละครั้ง
ครับครับปีละครั้งครับอย่างน้อยปีละครั้งครับ
แล้ว
จากเก็บเกี่ยวครับ
แล้วใช้อะไรอุด งั้นได้ทัน
ไม้ตอกไม้ตอกมันจะมีไม้ตามร้านขายยามีไม้อุด
มันจะมีไม้ไม้ที่เขาขายสำเร็จอะค่ะ
เขาทำแบบดีมาเสร็จเรียบร้อยหมด
เขาเขามีสำเร็จมามีมีตำราน
ร้านขายยาเขามีมา
เออ
คือไม้ยางพาราเนี่ยเขาไปทำไปแต่แล้วก็เอามา
น้ำกันกับกบปลาหมึก
เออ
ตอก
แล้ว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 เราทำเองอะ
บ้านเราห้าสิบบาทต้น
ไม้ไผ่นี่ก็น่า
รับจ้างไม่ไหว
ไม่
จะได้เนาะ
เราเราเราไม่จ้างเราไม่จ้าง
ได้ค่ะไม่ขายไม่ได้
ไม่ได้
เราทำเอง
เขา
โอ้ถ้าเข็มห้าสิบตายเลย
ร้อยหนึ่งถึงร้อยร้อยห้าสิบ
ห้าสิบที่อาจารย์
อ๋อครับ
แพงมากเลยเนาะ
ที่นู่น
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมไปกับคุณจิตเดี๋ยวผมไปไปฝากเอ้ยไปฝากให้ไปสองวันก่อน
โอ้เข็มห้าสิบ แล้วว่าสิบบาทบ้านเราก็แพง
ไม่ไล่คือบาง
รวยเลย
โอ้
ครั้ง
แถวนี้สิบบาทก็ว่าแพงแล้วนะ
สวนหนึ่งบางครั้งเขาเอาไปเงิน
เป็นหมื่นนะเนาะ
นั่นห้าสิบ
เป็นสองหมื่น
ไอ้ไม้ไผ่มัน
เออไม่ไหว
ทานเจ็ด
เป็นไง
เออ
ไม่อะหนู
มันแข็งไปใช่ไหม
ไม้ไผ่เราต้องไปเหลาเอง
เออ
ต้องเหลาเอง
ไงนี่มันสำเร็จรูป
สำเร็จ
อ๋อ
มาเลยค่ะ
เป็นไม้ยางเป็น
มันง่าย
ใช่
ไม้ยางเขา
เออ
มันมาแบบสำเร็จรูปมาเลยค่ะ
ไม้ยางอัดนะครับมีเครื่อง ไม้ยางมีเครื่องเขาเครื่องเขาทำมาแล้วเขาเขากลึงมาเรียบร้อยอ่ะ
เหมือนเขากลึงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะเป็นไม้
เออ
เราสบาย
ตอกสำหรับไอ้นี่เลยเราไม่ต้อง
อ๋อต่อ
สบาย
ใช่เราไม่ต้องมาเหลาถุงละร้อย
เวลา
ถึงละร้อยมีสี่ร้อยอัน
มีสี่ร้อยอัน
เราเราสว่านก็ซื้อจากเขาอ่ะ
เราเราสบายกว่าร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป
ไม่ค่ะดอกสว่าง
เราก็ต้องวัดไปว่ามัน
มันมัน
มันมันเป็นเป็นเบอร์มันบอกบอกว่าเอาไปร้านเอาไปเอาไปเอาไปเจาะ
กดฟอน เอาไปเจาะต้น
เอาไปเจาะฝังเข็ม
น้ำ
มันจะเป็นสว่านเบอร์เบอร์เบอร์สิบหรือเบอร์อะไรเนี่ย
ฝังเข็มต้นทุเรียนอะ เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะซื้อมา
เหล็กก็นี่น้อยเราไม่รู้กันเนี่ยตัวไหนเบอร์อะไรไม่รู้
อืม
ร้านจะมีบอกเลย
อ๋อก็มีร้านร้านขาย
รู้ว่าการขายอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์การเกษตร
ไม่ใช่ค่ะ ไอ้ไม้ตอกเนี่ยเราก็ไปซื้อเขาอ่ะร้อย
ร้านขายอุปกรณ์การเกษตร
ร้อยบาทจะมีสี่สี่ร้อยตัว ใช่เราไม่ต้องไปทำเสียเวลาใช่ค่ะไม่แพง
ไม่แพง สามบาทวาครับรวมน้ำยาแต่ต้องปรับฝังเองนะ
ต้องฝังเองนะคะ ถ้าจ้างเขาก็แพงอ่ะ
เหรอ ไม่ไหว
อย่างนี้ก็เอาสิบบาทเข็มละสิบบาท
เออ เขา
แต่ว่าค่าน้ำยาต่างหากนะคะอันนั้นค่าค่าเข็มละสิบบาท
อืม
เราเรามีค่ะ น้ำยา อ๋อผสมเองค่ะคนยาตอกผสมกับน้ำกลั่นแค่นั้นเองค่ะ อ๋อใช่
เอาครึ่งต่อครึ่งไหมที่ผสมเนี่ย
นะ
ผสม
หนึ่งต่อหนึ่งเหรอคะ เดี๋ยวสองต่อหนึ่งค่ะ
ลงครับ ไอ้ที่เหลือไว้
สองหนึ่ง
แต่เป็นบางคนก็ใช้เพียวๆ
เพียวที่ฉีดโคนกิ่งมีกิ่งเล็กต้นอ่ะ
แล้วแต่เหมือนกับว่าเป็นบางสวนอะแต่ที่นี่
มันคืออะไรครับ
เดี๋ยวนะ
สองหนึ่ง
ผมก็เลี้ยงไว้งั้นเนี่ย
สองหนึ่งคือยา
ผมไม่เข้าหรอก
สั่งมาจากนี่ ฝังดัก
ต้องถามต้องถามเขาไอ้ตัวเนี่ย
ดัก
ตัวตอกตัวฝังเข็มอ่ะ
ดัก ดักไว้ฝังดักไว้ฝังแม่กระจาย
แต่สลิง
อ๋อ
ฝังดักไว้ฝังดักไว้
เรามีอยู่แล้วแถวสีเกต
คือคือเขาเขาเขาเป็นขึ้นไปใช่ไหม
มันไม่มีแต่ไอ้แบบตอกเลย พ่อ
มันเป็นมาจากอันนี้เป็นลงมา
อยู่บ้านสีเกตไม่มีแบบตอกไอ้
เขาลงมาหลาก
โอ้เราดักเขา
อืม
ตอกต้นต้น
ดัก
ทุกทางเลย
ดักไว้มาให้มันกระจาย
ต้อง
แต่ว่าหลังจากที่ที่เราดัก
แม่ไปรู้จักบอกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็บางคนเขาก็ใช้ปูนอุดก็ได้
เสร็จปุ๊บ แล้วก็ฝังเสร็จปุ๊บ
อุดรูอะเวลาเราถักเข็มออก
แหวกแวกเอาเมทัลสีทาเลยนะแต่ต้องทำเป็นหลุมนิดนึง
เราเอาสลิงออกก็เอาปูนอุด
เอาเมทัลสีหยอดไว้
อืม
ปูน
ปูนแดงอ่ะ
แล้วก็ย้ายมาทา
ปูนแดงอ่ะพ่อ
อืมอืม
เป็น เข้มข้นเลยปะเมทาหรือว่า
ใช่ได้เหมือนกัน
ก็ผสมน้ำ
อ๋อ
แต่ว่า
แล้ว
ไม่ใช่
แถวนี้เขามีไม้แล้วเราก็ไปซื้อไม้ไปต้องเสียปูนเสีย
ผมผมผมไม่รู้ว่าผมผม ผมผมทา
เอาสมมติ
อะไรไง
ค่ะ
เจอจาง
สสมมติลิตรลิตรหนึ่ง
อ่าเจอจางเอา
แถวนี้เขามีไม้ขายซับไม้ไม้
ใส่เยอะไหม เมทา
ไม่ทามันเป็นผงนะ
ไม่ถ้าอยากถูก
ไม่พ้น
อาจารย์
เอาไม่ใช่ไหมน้ำน้ำลิตรหนึ่ง
ต้องสั่งอยู่ไหนเนาะถามน้อง
เราใส่นิดเดียวเนาะ
โอ้ยนิดเดียวน้ำนิดเดียว
ก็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 ไม่ไม่เยอะนะ
ถ้า
เหมือนกับให้มันเป็นความเข้มข้นอะ
อ่า
เหมือนเหมือนเราทาน
ถามเขาว่า
เออ
หน้ายางนะ
สั่ง
เออเออเออลอง
อาจารย์ว่าว่าว่า
ประมาณนะ
ไปถูกนะไม่ลองไปถูกนะลองไปถูก
เหมือนดิน
เออ
นะ
เป็นความรู้สึกของเขา
แม่
ความรู้สึก
ว่าว่า
ถามใครใครบอกอัตราส่วนแม่สมมติว่ากะกะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่จาก
กากากาใช่กากา
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นต้นไงคะ
จากความข้นความบางของมันเอา
เออนี่ต้องถามอย่างนี้ว่ะข้นกับบางอันไหนดีกว่ากัน
อืม
คนกับบางก็
เออสมมติว่าใส่เมทาเยอะกับใส่เมทาน้อยนี่อันไหนดีกว่ากัน ในความรู้สึกนะความรู้สึก
ในความรู้สึก
จำจำเป็นต้องใส่ข้นไหมเอออย่างนี้ดีกว่าต้องถามอย่างนี้
จะ
ใส่เยอะไปผิดไหม
จะจะจะใส่เยอะไปใส่เยอะไปก็ไม่จำเป็นแล้วก็มัน
เปลืองยา
มันมันมันไปเกาะไม่รู้ว่าสิ่งมันก็
ตอนนี้เขาเป็นคนเรื่องนี้เขาดูแล
เจือจางแล้วมันอาจจะดูดซึมดีมั้ง
เออ
ความคิดรู้สึกอย่างนั้น
เออ
ใส่เยอะไปก็อาจจะเปลืองยาใช่
เออเอางี้เขาใส่จางถามให้เฉยๆใส่จางดีกว่าจริงๆความรู้สึกผมใส่จางดีกว่า
แต่ เขาใส่จางอ๋อ แต่แต่ในความรู้สึกของหนู
กลางๆนะประมาณเดียว
ใส่
ไม่เรียกไงอ่ะ
เออ
ใส่น้ำไว้เขาก็จะพอกอยู่นั่น
เพราะว่ามันร้าน
แต่ก็จะก็จะดี
ไงจ้ะ
ร้านร้าน
เอา
เหรอ
ทำร้านอ่ะเขาจะ
แต่แล้วกัน
ใส่ใส่แบบ
เมทามา
เนี่ยเหมือนที่เขาบอกใส่ยังไงนะ
ไม้ ไม้
อืม
เออเนี่ย
พอ
ใส่
เป็น
ประมาณอ่ะ
จางจางจางพอ
บางร้านอ่ะเขาบอก
พอประมาณไม่ใช่
มา
เมทา
ผมเคยถ้าใส่เยอะมันไม่ดี
ชอบ จะไปหาร้านที่เขาเป็นไม้ต่อที่
เออถ้าเยอะมากไม่ดีมันจะไม่เหมือนมันไม่ซึมหรือเป็นยัง
เพราะว่าเราเลอะมือเรา
เหมือนมันไม่
ไงก็ไม่
เพราะเมทาก็คือยาใช่ป่ะ
มันไม่เป็นตัวยาแล้ว
ไม่ชอบ
มันต้องเป็นน้ำอ่ะที่จะซึมเข้าไปอ่ะเออแต่แต่ไม่แต่ไม่ใช่จางนะ
ก็ไปหาร้านที่เขาแบบ ยา เราไปขาย
ผสม
แต่แต่
ร้อยหนึ่งร้านเขาคุ้มยาเขาจะขาย
ยาจะไปไปเลยก็ดีนะ
เออ
ร้อยห้าสิบ
อ่าผสมยาจะไปดูดีนะ
เออลองสังเกตดูเข้มก็ไม่ดีนะเข้มไม่หายใช้คำว่า
เขาจะขายร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมัน
อ่า
นี้ว่ะเข้มไม่หาย
ไม่เป็นไรหรอกเลอะมือเวลาเรา
เออเข้มไม่หายแต่แต่ต้องพอดีของมันนะ
แล้วแล้ว
ไม่ชอบแต่เขาบอกว่ามันจะช่วยรักษา
แล้วแล้วข้อดีของการมาฝังเข็ม เนี่ยถ้าเราไม่ฝังเองนะ คนอื่นมาฝังอันนี้บอกเลยเราเราถ้าเราไม่ใช่คนชอบดูโคนทุเรียนนะเราขี้เกียจนะ
เราบอกว่าไม่เอาเพราะเราไม่มือ ทำ
อืม
เราจะไม่รู้เลยว่าโคนทุเรียนเราเนี่ยเป็นโรค
เดี๋ยวนี้เขาก็สายสมมือเราซื้อยาที่เขาผสมดีกว่าเขาสายสมมือกันเดี๋ยวนี้
ว่าเราจะรู้มันก็เป็นสถากแหละ เราฝังเองเราก็จะได้โคนเราว่าเป็นเปล่านี่เป็นข้อดี
อ่า
ของการมาสำรวจเอง
เราละเอียดกว่าเขา
จ้าจ้า
เราละเอียดกว่าเขาแต่ละ
ใช่ใช่แต่ถ้าสมมติเป็นโรคนะเขาเขา
นี่เห็นว่าเขาฝังดัก
ใช่ใช่
เขาเขาใช่ใช่
มันจะดีตรงนั้นถ้าเรา
นี่
เขาแหละ
มาฝังเอง
คือถ้าถ้ามันเป็นประมาณนู้นเราไปฝังตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเรา
ต้องไปถามเขาอะเขา
อันนี้อันนี้มันดักอันนี้เป็นมันเป็นมันเป็น
ดักไม่ให้ขึ้น
ใช่อันนี้
มันมันมันเป็นมันเป็นเป็นจุด
พี่ไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องตรงนี้เขาดูแลหมด
ก็ดักเข็ม
เป็น
เขาสังเกตเขารู้เลยนะเขามองออก
อ่า เขาละเอียด
ยังไม่ค่อยเก่งค่ะจะไม่ได้ขึ้นบนเขาฉีดยาเขาจะรู้เลยอ้าวนี่ไงต้นนี้เป็นโรคต้นนี้เป็นโรค
ไม่แต่บางครั้งที่มันเป็นอยู่ตรงลำต้นอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ทัก มาเลย
เนี่ย
ในความรู้สึกฮะถ้าฝัง
อ่า
แล้วก็ถือว่า
ได้ก็ฝัง ถ้าถ้า
ฝังดัก
ฝังได้ก็ฝังถ้าถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องฝังแต่นี่
เออนะ
แต่บางทีอย่างนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะ
ก็อันนี้อันนี้ก็ที่ไม่ฝังอันนี้ขี้เกียจ
ได้
สูงขี้เกียจขึ้นไปจอบไหวตก
ยอดเลยเนี่ย
อืมอืม
ขึ้นไปอยู่ข้างบนยอดเนี่ยปีที่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้นปีนขึ้นไป
ทาค่ะเนี่ยไปฝัง
อันนี้อันนี้แหละฝังดักดักดักใต้ดัก
พี่พรปีแล้วไปฝังเข็ม
แล้วตอน
บนยอดใช่ป่ะต้นนู้นน่ะที่ว่ามันไปเป็นอยู่บน
ตอนถากนะอย่าถากลึกนะ ถากบางๆ
นู่น
ยอด
แต่แต่ถ้าเป็นแผล
ไปฝังบนยอดครับอยาก
อ่า
เจอแผลช้ำก็ก็ถาก
รู้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูต้น
ลึกได้
แต่ถ้ามันถึงขนาดต้นต้องร้าวเหรออาจารย์
นู้นไหนที่มีอยู่แปลงนู้นน่ะ
ไม่ได้ฝังข้างบนยอดมาแล้วมันขึ้น
อืม
มันเหมือนเหมือนมัน
ที่ว่า
ขึ้นไม่ไหว
เป็นต้น
ทายา
ขึ้นไม่ไหว
หนึ่งมันเหมือนต้น
อย่างเดียวใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะดูนี้กันนะ
มันแตกนะ
ใช่แต่มัน
มันแตก
ขึ้นไม่
ทายา
ร้าวแล้วนะอาจารย์
ไหวสูง
ดูนี้กันนะเนี่ย
มันทายา
เนี่ยตอนถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เพราะถึงมันเป็นขึ้นข้างบนแล้วค่ะไม่ลงล่าง
เนี่ยต้นต้น
อย่าถากลึกนะถากอย่าง
ฝังฝังฝังต่างหาก
มันไม่เป็นที่โคนมันก็เป็นยอดนู่น
ถ้าลึกแบบเอ่อมันจะเอาเชื้อเข้า
ใช่
อ๋อเยื่อหุ้มเขาจะไม่หุ้มง่าย
ลบ
ใช่เมื่อแล้วบางทีเหมือนอยากอยากให้ถากอย่างเงี้ยจะดีสุด ที่พบนะ
ค่ะ
ถากอย่าให้เข้าเนื้อแต่ถ้าเป็นฉ่ำอย่างเงี้ยยังพอได้ ต้องต้องแยกกันถากเลยนะกลัวไปถากลึกถากลึกแล้วมันมันคุมไม่อยู่
นั่นแหละทับขานั่นแหละทับขามันการจะขามันมันไม่สมบูรณ์มันไม่โตมันก็ไม่โต
ถากแค่เอาเปลือกออกผิวๆอ่ะ จะดี
แต่มันไม่ตายแต่ไม่โต
เออเออแต่ยกอย่างนี้อย่างนี้มันเน่าไงเห็นไหมอย่างเงี้ยเน่าอันนี้ถ้าเจอน้ำฉ่ำได้ เขาจะเฉาะเฉาะออกอันนี้คือคือถ้าเราเอาเราจะเจอตรงนี้ฉ่ำน้ำเลยถ้าฉ่ำน้ำทำอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ฉ่ำทำอย่างนี้ ต้องแยกกัน เอ้ยทำน้ำทำอย่างนี้
ฉ่ำน้ำถักถึงแกนอ่ะ
เออสักก็คือนี่แล้วก็ชอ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 
อืม ถ้าไม่ฉ่ำน้ำเราถัก ใช่
เออตอนถากผิวว่าเราจะรู้โอเคป่ะถ้าคนเคยถากจะรู้มันจะมีเนื้อเนื้อเยื่อที่แบบเน่าเละเราก็ต้อง
เออ
ต้องออก
บางครั้งนั่นถ้าเราถากไปจะเป็นโกนเป็นน้ำฉ่ำเราต้องถากให้ถึง
เออต้องเออแต่ถ้าเป็นแผลนี่อย่าถาก
ออกกลับมาแล้วเนี่ย
อย่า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 ขูดลึกถ้าขูดลึกแผลมันยิ่ง
สวัสดี
ไปแบบผิวๆมัน
ข้อดีของการทำโคกกับไม่ทำนี่แตกต่างกันไหมครับ
อ่าแต่ต่างนี่
ครับ
คือว่ามันจะน้ำไม่ขังมันก็ดีมันก็ไม่เป็นโรคนะ
ต้น เดียวไปเลย ถ้ามีร้อยต้นเท่ากับสองร้อย
จะอยู่ได้นานดอกว่าแล้วมันก็ออกดอกได้เร็วกว่าที่นี่ด้วย
ออกดอกเร็วกว่าที่ไม่ทำโคก
ใช่ มันโคกมันก็โตเร็ว
คือเอาไม้ไผ่มาแล้วกันดิ
ครับ
อ่า